สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนรู้กับรายการแคสเกมจัง TV โอเคกลับมาครั้งเกม Kamen Rider Ryuki ครับผม โอเคหลังจากคราวที่แล้วนะเล่นเป็นโอจา 3 in 1 นะผม มา ก็มีคนขอมาให้เล่นเป็นริวคิสวายนะผมมาร่างสุดยอดของริวคิเลยนะผมโอเคไปเลย เฮชิม โหเจอริวคิเจอตัวด้วยกันนะผม โอเคมาร่างแรกร่างสุดยอด ชาร์ป ฮึ บัตเทิลวันไฟ มาโซดูเป็นตัว แม่งแรงอยู่แล้วริวคิ ทูดเป็นตัว มายิงมา ตุด อุ้ย มากูใส่มั่งเอาตัวเป็นตัว มามังกรกู เอาเลยแล้วกัน มา ไฟเดอร์เบนโต ฮับ มาไปเป็นมอไซค์แล้วพุ่งชนตูมไก่ละปะ วอสจ้า บัตเทิลทูไฟ ฮะ เฮ้ยมาไม่ สวน โซดเบนโต ฮะ เรียก อาวุธเหมือนกัน กูแรงกว่า เอาเลยละกัน ไฟเดอร์เบนโต ฮะ ครับ เก่งละเปอ รถจ้า ต่อไปครับผม เตะสอง ของเอ็มเบลอร์ บัตเทิลวันไฟ โซเดเปโต ฮะฮะ แม่งโคตรแรงอาวุธมัน มาไฟเดอร์เบนโต ฮึบ ฮึบ ฮับ ฮ่า พุ่งชนเรียบร้อยไก่ละเปอ วัดจ้า Battle to fight อือ อือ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  ฮึบอือทุกกระแทกที แม่งเอฟเฟกต์แม่งอย่างสวยอะ อุ้ยโดน มาโซเดเบนโต เอาเลยแล้วกัน ไฟเดเบนโต ฮึบ ฮับ ฮ่า แกละเปอ โอเค stage ต่อไป stage 3อ๋อ โอดิน Battle 1 fight อุ้ย มา กูจับบ้าง มา แม่งแรงกว่า มาโซเตเป็นโต แม่งเอามั่ง เอาเลย ฟันเดอร์เบนโต ฮับ ฮับ ฮ่า พุ่งชน โอเค Battle 2 fight เอา ใช้อาวุธเหรอ มา ชูดเดเบโต ยิงไป มาเรียกสัตว์มา การป้องกันการป้องกันการป้อง มาการป้องกันเหรอไป มาโซเดเบโต เอาเลยใช้ก่อน ใช้ก่อนได้เปรียบนะผม มา ครับ ฮ่า พุ่งชน โอเค stage ต่อไปครับผม Stage 4โอเคเจอไลอาผู้แสนดีครับผม มาโซเดเบนโต อือฮะอือ อืออืออือ อือ อืออือ อืออืออือ โหแม่งไปละ เออ ชูเดเบนโต ยิงไป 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 ไม่โดนเลยแม่งยิงต่ำมาก มาออเดอร์เป็นตัว แล้วก็ใช้เลย มาไฟเดอร์เป็นตัว ฮึบ ฮับ พุ่งชน แกละเปอร์ โอเค button to fight สวิตเมนโต อุ้ยอุ้ย มาโซเดเป็นตัว แม่งก๊อปไม่ได้ใช่ไหมก๊อปกลุ่มไม่ได้ใช่ไหม ก๊อปกลุ่มไม่ใช่ด้านมิดเน่ใช่ไหมเออฮะฮะก๊อปกลุ่มไม่ได้ อาวุธกู อุ้ยอุ้ยอืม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  อืมอืม เฮ้ย แม่งมาพอดี อ๋อดูเป็นตัว ชนแม่งเกือบหมดใช่เลย แม่งเหลือนิดเดียวเหลือไว้ทำไมวะ เหลือไว้ทำไมวะนิดเดียวเนี่ย มาบินมาพุ่งชนเต็มที่ โดนเต็มเต็ม โอเค stage ต่อไปครับผม stage ที่5
まずはお前からだ。
โอเคเจอคาเมเลียนนะชื่อจำไม่ได้อีกแล้ว ชื่อจำไม่ได้อีกแล้วนะในภาค movie แหละ เอาโยโย่มาเลย โยโย่โยโย่ แม่งอุ้ย อาวุธกูหลุดเลย มาชิวเดเบต ยิงไป ยิงไปยิงต่ำมาก อุ๊ย อุ๊ยโดนจับสูเพลก มาเอาเดเบต พุ่งชนไป แล้วก็ มาฟอนเดอร์เบนโต เฮ้ย ครับ ครับ จ้า โอเค Battle 2 Fight อุ้ย อุ้ย ไป แม่งใช้อาวุธ ฮึบ อุ้ยแม่งอาวุธหลุดเลย หายตัว หายตัวเหรอ อุ้ย โดนจับสูเพกแบบลอย มาชื่อเลยเป็นตัว มากูใช้ก่อน เอามึงใช้ ดูดิใครจะได้ใช้ก่อนกัน ถ้ามึงใช้ก่อนเสร็จเลยนะ มาเสร็จผมเสร็จผม มาไฟมันไปตก ไปเลย พุ่งชน ไก่ระเบิด โอเค stage ต่อไป stage ที่6โอเคเจอเซด้า Battle 1 Fight อุ๊ยเอื้อ มาโซตไปตัว เรียกพอดี กาป้องกันกาป้องกัน กาป้องกัน มาดูดิจะลดไหม มาไฟวัตเบนโต มีการป้องกันอยู่นะ ไม่รู้จะลดหรือเปล่า นั่นไงว่าแล้ว ใช้ต่อเลย ใช้แอดเวนต่อ Battle 2 fight แม่งสไตล์เป็น เอ้ย โอ้โหแม่งของใหญ่ ของใหญ่ มากูใช้มั่ง ไปแม่งยิงต่ำมาก โอ้โหของหนัก มึงเล่นของหนักนะมึง ไป กาป้องกันอีกแล้ว ป้องกันอีกแล้ว ดียังเดือดการเว้นไว้ มาใช้เว้นต่อ เอ็ดเวนตัว โอเค stage ต่อไปครับผม stage 7อันนี้น่าเจอเฟรม โอเคใช่เลยเฟรม มีอยู่ด่านเดียวด่านกลางคืนนี่นะ มา โซดเบนโต มาใช้นี่มั่ง มาชูเดเบนโต ชนเอื้อ มาเอาตัวเป็นตัว แล้วก็ใช้ต่อ มาไฟเบอร์เบนโต ฮะ ฮึบ ฮะ ฮะ พุ่งชน โอเค Battle 2 Fight อุ๊ยโดนจับเวียง มากูจับกลับบ้าง มาโซดไปตก แม่งใช้มั่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดน มากูใช้ต่อ ไฟเบนโต ครับ พุ่งชน เต็มที่ไก่ละเปอ โอเคเสร็จต่อไปครับผม โอเค final แล้วเหรอ เจอโอจาแน่นอนนั่นไงว่าละ ฮึบ ฮึบ ฮะ มานี่เลย ฮึบฮะ ฮะฮะ โอ้โหใช้ซอส อันนี้ไปร่างสามมั้ง เห็นมีการ์ดของไกด้วย นั่นไงอาวุธ มาชิวได้เป็นตัว ไป อุ้ยหลุดเลย มาสวิงเบนโต ใช้แต่ของไลอาเหรอ มาอาโตเบนโต เหลือการ์ดเดียว อุ้ยโดนมั่ง มาใครได้ใครโดน กูได้กูจัดเลย มาไฟเดอร์เบนโต ฮับ เฮ้ย เกลเปอร์ โอเค final round fight จับก่อนเลยจับก่อนได้เปรียบ มาโซนไปตบ ฮึบฮะฮึบ ฮึบฮะฮึบ มาไม่ได้ทันได้ใช้หรอก จบเถอะนะ มาวันสุดท้ายของแกแล้วอาซากุระ ไปเลย พุ่งชนไป ไก่ละเปอ โอเคครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเค ไป ละ